ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel KaidanKungch กันอีกแล้วนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับการอัดคลิปลงช่องอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม We Harvest Shadow Demo นะครับ Demo ที่ไม่ใช่ชื่อเกมนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่เป็นเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ แต่ว่าการทำฟาร์มนี่มันจะไม่ค่อยจะธรรมดาสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีเรื่องสิ่งชั่วร้ายหรือภัยมืดที่มองไม่เห็น หรืออาจจะมองเห็นก็ได้นะครับ พยายามจะฆ่าเรานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมแค่รู้มาแค่นี้แหละครับ ว่ามันอาจจะมีผีหรืออะไรมาหลอกผมนะครับ ซึ่งผมไม่อยากพูดมากแล้ว ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ถ้าเวลาเล่นเกมผี ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่เล่นได้นะครับ แต่ถ้าเล่นคนเดียวนี่รู้สึกว่าจะกลัวเหลือเกิน
Face in the rearview mirror.
เอ้ยเอายังเป็น <laughs> โค้ดขึ้นอยู่
That's when it all started.
เลยนะครับแหมด้านล่าง ซึ่ง ภาษาอังกฤษ
It was the morning after everything went down.
ภาษา <laughs> ทีม มึงอัดจอขนาดนี้เลย
I didn't have anyone anymore.
ใจเย็นใจเย็น
I got into my mom's old truck to
ให้อภัย ได้ครับ demo ผมต้องลดเสียงตัวผมเองก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามากเกินไปนี่ผมอาจจะกรี๊ดแตกได้นะโหแล้ว day 1นะครับ chapter ที่1 The Unseen Wanderer ถามว่าอ่านได้ก็อ่านได้นะครับ แต่ว่าถ้าแปลแล้วก็ไม่รู้เรื่อง Check my to do list every day กด F flashlight โอเคนอนเอาไม่ให้กูนอนด้วยชิบหายแล้วไง มึงให้กูทำอะไรเนี่ย มึงให้กูทำฟาร์มตอนกลางคืนเหรอ ตลกปะเนี่ยเปิดทีวีได้ด้วยอ๋อ
Well, TV would have been nice, with a whole being alone forever thing.
ปิดดีกว่านะครับ เราทำตัวให้เงียบที่สุดอ๋อนี่หรือเปล่า โน้ต
Whew.
นี่ใช่ to do list หรือไม่และนี่ไง อ๋อ อย่างแรกเราต้อง
Time for the greatest dopamine release possible.
เก็บข้าวของนะครับ ใครก็ไม่รู้มา กินที่กินขว้างนะครับ
Cleaning your room and scratching.
จังหวะนี้แหละต้องหลอกกันแล้ว จะเหลือเลย ตู้แช่ ตู้แช่ไปเช้าแล้วเนี่ย ได้ลงไปไหมลงได้ เฮ้ยตะกี้เสียงอะไรวะมีคนลุกก็ได้ เสียงอะไรวะเนี่ยอ๋อ นี่ไงนะครับทิ้งตรงนี้ ใช่ไหมนี่ไง ผมมีซื้อบัวรดน้ำ โอเค buy to อ๋อ โอเค เราต้องไปซื้อไอ้ที่บัวรดน้ำนะครับ เลเวล1 buy now แล้วก็ water 6 tomato นอนหลับได้เลย โอ้โห มึงนอนแนวนี้ด้วย มาแล้ว save เกมแล้วครับ มันในสองแล้วคุณผู้ชมเอ้ย โอ้โห แล้วมึงตื่นมาตอนกลางคืนอย่างนี้เฮ้ย มึงมาให้กูทำฟาร์มตอนกลางคืนมึงตลกเหรอ เฮ้ย นั่นใครอะ อย่างนี้เฮ้ยพระอาทิตย์ออกแล้วอ้าวมึงเรียบร้อย มึงต้องกลัวแดดบ้างแล้วล่ะ เราต้องเข้าไปถามลุงแล้ว ลุงครับ ว่าไง เฮ้ยจะ ผมถอนหูฟังรอเลยไม่ไหว อย่ามา jump scare กูนะ
Keep up or what?
โอ้โหเอาไม่ต้อง <laughs> jump scare ด้วย
Sorry, I just can't get over this deer.
ตัวหนังสือ
I can't believe you've never crossed the bridge.
กูเอาไปโดนแล้วชนเลยดีกว่าอย่างเงี้ย หยุดนะ เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
Whoa, is that a deer?
How did she even get here? Hold on, give us some space.
จังหวะนี้แหละ
We've got to help it.
จังหวะนี้แหละ ถอดทุกฟังแล้วอีกูกลัว อ้าว คืออะไรวะ สรุปคือเราไม่สามารถทำอะไรในวันนี้ได้แล้วใช่ไหม โอเคครับ เราต้องนอนแล้วล่ะนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ แย่แล้ว ไม่เสียงอะไรไม่รู้ กูออกเกมเลยได้ไหม กูไม่อยากเล่นแล้ว กูกลัว ไม่ออกไปไหนได้ไหม ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้จนตอนเช้านะครับ <laughs> กูกลัวมากตอนนี้กูไปไหนไม่ได้แล้ว ขันผวาไปหมดแล้วตอนนี้ เมียจริงมันก็มารอกูเลย กูเตรียมอติเดต F4 แล้วตอนนี้ โอ๊ยนอนได้โอเคนอนเลยจังหวะนี้ น่ากลัวเหลือเกินเกมหานี่ ผมจะเล่นแบบถอดสมองเล่นแล้วนะคุณผู้ชม ผมคิดว่าการที่ผมกลัวต่อไปอย่างนี้ เกมมันจะไม่จบสักที <laughs> เพราะฉะนั้นการถอดสมองเล่นคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ มา มึงหลอกก็หลอกเลยมาไอ้เหี้ย กูไม่กลัวมึงแล้ว มา ไหน หันมองรอบทิศอะมาดิ กูต้องได้เห็นมึงก่อน กูจะได้เตรียมใจโดนจัมป์สแกร์ น้ำจากไหนน้ำจากนี้ มาดิเหี้ย มาดิ มาดิ ถึงขนหัวลุกหมดแล้วตอนเนี้ย ผมว่าวันต่อไปเนี่ยมันต้องมีประเด็นแน่นอนไม่ก็วันนี้แหละ อุ้ยขวาน อุ้ยสามารถอย่าบอกนะว่าโอ้ เล่นมาสักพักเพิ่งเห็น เอาไปสับผีได้ไหม นี่หลอกกูเกินไปละ แม่งเอ้ย เอาไงต่อเอาไงต่อไม้นี่เอาไง เอาไปขายเหรอ โอ้ เยอะเลยอย่างนี้รวยเละเทะ ชิบหายแล้วมันเริ่มมืดแล้ว คืนนี้เราไม่ต้องเล่นกูแน่ กลัวผมจะออกมาเดินอย่างนี้นะเนี่ยแบบผมขนหัวลุกไปหลายรอบแล้วครับ เยี่ยมมาทำบรรยากาศมันน่ากลัวจริงนะเนี่ย หนีกลับเข้าบ้านแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสียงต้องมาแล้ว เฮ้ย แกมาได้ยังไง ไอ้เวน โอ้หมาหอนซะด้วย ผมจะนั่งตัวนี้จนกว่าเกมจะเช้าผมอยากถอดหูฟังทิ้งเหลือเกินแต่ถอดไม่ได้นะครับเพราะว่าไมค์ผมติดกับหูฟัง <laughs> ไอ้เหี้ย จะถอดก็ไม่ได้เหี้ยไมค์ติดกับหูฟังไม่งั้นคุณผู้ชมไม่ได้ดูคลิปใบแน่นอนนะครับ กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูถอดหูฟังกัน คุณผู้ชมครับ สิ่งนั้นมันได้หายไปแล้ว ผมอยากหันหลังให้บันไดเลย กลัว ผมยังไม่รู้หน้าผีเลยนะครับตอนนี้ แค่นี้ก็บรรยากาศก็น่ากลัวมากแล้วนะครับ เสียงอะไร เสียงเหี้ยอะไร โอ้ ขนหัวลุกไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม กูกลัวกูไม่อยากเล่นต่อแล้ว แต่ถ้ากูหยุดตอนนี้แล้วก็คลิปกูจะไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันกระซิบข้างหูกูทำไม ตะกี้กูโดนผีเทพรักษ์เล่นงานหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นผีก็ได้อาจจะเป็นเทพรักษ์นะครับ ตัดต้นไม้กูเยอะเหลือเกิน เอาเตียงมานอนที่อื่นได้ไหมเอามานอนกลางหญ้าแล้ว ถ้ามันจะโดนหลอกมันก็หลอกตรงนี้มันจบกันไป กูไม่อยากไปบนบ้านแล้ว ขึ้นบนบ้านทีไรมีประเด็นตลอดเลย มึงรดน้ำจะตายหาไปเลย เตรียมตัวนอนแล้วแค่นี้แหละวันนี้เสร็จแล้ว แต่เวลา AFK พร้อมนอนนะครับ เราต้องหลังชนฝานตัวนี้ <laughs> เหลี่ยมนรก หรือว่าเราควรปิดเสียงเกมทิ้งไปเลยนะไม่ให้ต้องได้ยินอะไรมันแล้ว โอ้ยตกเตียงตกเตียง เตียงคือตกใจไปแล้วกู มันตกใจอะไรวะ มัน ตกใจอะไรวะ มันมาถึงให้กูนอนเร็วๆมันต้องมีอะไรแน่เลย อ้าว ประตูเปิดซะด้วยได้ยินเสียงประตูเปิดนะครับ โอ้โหประตูด้านหลังเปิด ปิดให้ มันต้องมีเสียงกระซิบแล้วพายซิบทายกระซิบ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 เข้ามา ผีเทพรักษ์จะเล่นอะไรกูไหม เทพรักษ์คุง อย่าทำอะไรกันเลย เอ็นดูลูกช้างเถิด เราสร้างกระต๊อบอยู่เองเลยไหมอย่างนี้ เฮ้ย ลูกเตียงลูกเตียงคืออะไร กูต้องนอนใช่ไหมกูต้องนอนใช่ไหม ต้องนอนใช่ไหม ปุ๊บ ทำไมจู่ๆมันมีรูปเตียงขึ้นมา What the sound What the sound คืออะไร What the sound คืออะไรอยากถอดหูฟังทิ้ง แต่ถ้าถอดหูฟังทิ้งก็โดน jump scare แบบไม่รู้เรื่อง คุณผู้ชมครับผมคิดว่าคุณผู้ชมเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยผมก็เช่นกัน เพราะมันน่าจะใกล้มาแล้ว มันแล้ว มันใกล้มาแล้วมันมืดขนาดนี้ทำไมมันยังไม่เช้า อยู่ๆ jump scare หักคอกูด้านหลังนี่กูปิดเกมทิ้งเลยนะ คุณผู้ชม มันล้อเล่นผมข้างล่างแน่เลย อารมณ์ร่วมกับเกมผมเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ผมไม่อยากกรีด <laughs> มึงมาดิไอ้เหี้ย มา ไหน ไหน ใครกรีด ขนหัวลุกเลยนะคุณผู้ชมเสียงกรีดนี่แม่ง โห มา เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว กูต้องนอน เฮ้ยวันนี้เฮ้ย ความเร็วสูงไม่มีใครชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ผมปิดไม่ได้คุณผู้ชม ผมปิดไม่ได้ จังหวะนี้ผมตายแล้วคุณผู้ชมเพราะมันคือ demo ยังไงล่ะ มันต้องให้ผมตายถ้าผมไม่ตายแล้วก็มันจะไม่จบเพราะฉะนั้น เอากูคาเตียงเลยอี ตายหาไปซะตัวกู เอายังอีกอะมันเยอะจังวะ <laughs> demo เหี้ยเลยเนี่ย By the better axe ขวานที่ยิ่งกว่า Better Axe อยู่ไหน Better Axe Better Axe Better Axe ชิบหายแล้ว ตัวนี้ Better Axe มานี่ เอ้าไอ้เหี้ยซื้อไม่ได้คืออะไรวะ เดี๋ยวลองหาตังค์อีกนิดนึงนะ บ้านแตกไปเลยอย่าชนบ้านขนาดนี้ กูจะไปอยู่กับต๊อบเหี้ย เอานี่ได้แล้วเพราะว่ามันเกินมานิดนึงนะ อ่ะแล้วให้ทำอะไรต่อ Expert the inside of the blind of the blind ยังไงอ๋อ ทำลายไปเหรอ ลาก่อนบ้าน กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย มีใครอยู่ไหมครับผมโดนผีหลอกทุกวันเลย กลัวแล้ว New location โอ้โหตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ต้องขังกันแล้วล่ะ อ้าวชิบหายแล้วมันให้ผมไปที่เตียง แล้วต้องถามว่า ตรงนี้มันมีเตียงให้นอนหรือเปล่า แล้วมันก็ถึงจุดจบนะครับที่ผมจะต้องเจอสิ่งนั้น เพราะว่าผมกลับไปไม่ทันแน่นอน หรือผมขี้เกียจกลับแล้วด้วยมันต้องจบ part แล้วมันคือ demo นะเว้ย ไปแล้วยี่ อย่างน้อยก็เข้ามาจากข้างหน้าเถอะ จะได้ถอดหูฟังทัน มึงจะขึ้นมาก็ขึ้นมา กูจะโดดลงจากตรงกลางนี่แหละ ตรงทีเดียวรวดเดียวเลย คืนนี้ ต้องการนอนที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงหอคอยนะหอคอย มันควรจบได้แล้วไอ้ปลื้ดเมื่อไหร่จะมืด มืดแล้วครับคุณผู้ชม มันคงถึงเวลาจำต้อง จากลากันแล้ว ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไรกัน เจ้าสิ่งนั้นน่ะ ที่ทำให้กูไม่จบ demo สักทีเนี่ย มันคือหาอะไร เฮ้ยไฟอะไรวะ อ้าวไม่มีอะไรอ่ะ แค่มือเฉยๆอ่ะ ตัดจบคลิปมาแล้วงั้นอ่ะ ไม่มีอะไรจริงดิ เฮ้ยมันแจ้งเตือนแล้วมา ถ้ากูไม่นอนแล้วจะทำไมอ่ะ ไม่นอนแล้วจะทำไม จะทำอะไรกู กูไม่นอนแล้วจะทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาในผ้าบัว เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเกิดอะไรขึ้น อ้าว มึงพากูมานอนเลย ไอ้เหี้ยกูก็รอตั้งนาน สรุปมึงก็พากูเข้ามาในเกมอยู่ดี แล้วนี่ มาไงเนี่ย ผมเริ่มจะหงุดหงิดกับเกมนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมเริ่มจะหมดความกลัวกับเกมนี้แล้วแต่มันก็ยังมีแหละ กูเก็บขยะอีกก็ มา ตัวอะไร โอ้โหขยะมันก็เยอะเหลือเกิน เก็บขยะ simulator นะเนี่ยอย่างนี้เนี่ย มึงมาหลอกกูให้มันจบๆไปเถอะไป ตอนนี้ผมจะเล่นแบบไม่สนหาอะไรทั้งนั้นนะครับแบบกูโดนฆ่าก็ได้แล้วตอนนี้ พร้อมตายตลอดเวลา เอาไม้กระเด็นไปหมดแล้วเอาไปนอนนะไปนอนแล้วนอน ทำอะไรกูทำอะไรกูรีบทำตอนนี้ก่อนที่กูจะถึงเตียง โอเคกูนอนแล้ว นี่ก็วันที่8แล้ว มึงก็ยังไม่ทำอะไรกูอีกนะถ้าคืนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะผมว่าผมควรจบ part แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าคืนอัดต่อไปที่ไฟล์เกมผมจะสัก100 จิกได้แล้วมั้งเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยจะหลอกอะไรก็หลอกกูสักทีเราเดินจมน้ำเลยได้ไหมอุ้ยน้ำสีอย่างนี้เลย อ้าวไม่ให้กูไปด้วยไอ้เหี้ยนอกลู่นอกทางไม่ได้เลย แล้วเมื่อไหร่มันจะมืดเนี่ย แล้วมึงอะไรเนี่ย เอา <laughs> เอากูได้ของขายแล้ว4 บาทโอ้โห มันจบสักทีจะได้ไหม เปิดยังเปิดไม่ได้ตามเคย มันต้องแมวแปลงร่างมาฆ่าพ่อได้แล้ว มืดได้ยัง มืดแล้ว มันเขินมันเขิน มันควรถึงเวลาต้องลาจากแล้วคืนนี้ ถ้าคืนนี้มันไม่มีอะไรนะครับผมจะตัดจบ part เลยนะครับคุณผู้ชม มา ดูกัน อยู่ในเหลี่ยมของเรา ถึงเตียงนะครับกดนอน มีอะไรไหมมีอะไรไหม วันที่9แล้วก็ตื่นมาพร้อมกับ ความว่างเปล่าแล้วก็ ถ้าตื่นพร้อมกับความว่างเปล่าแล้วก็ จึ๊บ เงยหน้าขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมกับเกมชื่อว่าอะไรวะลืมแล้ว ก็จบไปแล้วครับคุณผู้ชมกับเกม We Harvest Shadow นะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน demo นะครับซึ่งอันนี้ผมก็เล่นมา9 วันแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าวันที่10อาจจะมีผีมาหลอกหรือเปล่า แต่ว่าผมความอดทนผมมันอยู่แค่วันที่9นะครับเกม demo หาอะไรมึงลากยาวชิบหาย ก็สำหรับวันนี้ก็ ผมไม่เจอหาเลยนะครับ นอกจากเสียงแต่ก็ถือว่าเกมน่าขนลุกอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นี่ผมมีอะไรจะฝากแล้วครับถ้าหากใครกดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นการขอบคุณมากนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ ฝากแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะครับว่า ยังมีช่องเล็กๆช่องนี้ในการทำคลิปที่ถูกใจคุณอยู่นะครับ บ๊ายบายครับผม เจอปืนส่วนเกมนี้ ไม่ต้องเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่ผมกลับไปพักใจมา1วันนะครับผมก็ทำการกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะผม อยากรู้จบมันว่ายังไงมันก็เป็นเดชั่นเวอร์ชัน <laughs> อะไรเวอร์ชัน demo นะ อยากให้ลองเจอผีสักครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยด้วยกันนะครับ แหมก็อุตส่าห์ปิดคลิปไปแล้วเดี๋ยวต้องอัดใหม่อย่างนี้ ต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เราก็อยู่ในวันที่9นะครับตอนนี้ To Do List เราก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ มันให้เรานอนไหมไม่มีนะครับ มา หลังจากที่ผม ออกเกมไปตะกี้ไม่ใช่ตะกี้ดิ ออกเกมไปตอนเมื่อคืนนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาอัดตอนเช้าอีกทีนึง นี่คือเล่นนี่คืออยากเจอนะครับ ออกมาซะหน่อยมาไม่งั้นที่ผมไม่มีหาอะไรแน่นอนเดินทำฟาร์มกันอย่างเดียว10 วันนี้ อัดมา1 ชั่วโมงนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะตัดเหลือกี่นาทีนะครับไก่มาสัก10 ตัวไหม มา ไข่เต็มบ้านไข่เต็มเมืองเลยน้อง เดี๋ยวมืดแล้วนะครับ คืนนี้ต้องมีประเด็น บอกเลยคืนนี้ต้องมีการลดเสียงเกิดขึ้น คืนนี้เราทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับ เราไปฟักตัวรอเลย โอ้ยตกใจไม้ตัวเองไอ้ห่าเอ้ย ออกมาจากทีวีไหมเป็นจูออนคุงเลยไหม ผมว่าคืนที่10มันไม่ให้ผมนอนแน่เลยว่ะ มาหรือยัง เหลี่ยมของเรานะครับตรงนี้ จะออกมาไหม เฮ้ย ของเรามีไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ <laughs> แม่งวางขวางบันไดเลยใช่ไหมคนขึ้นมายังตกใจเอง มืดแล้วนะให้ฉันนอนได้หรือยัง ไปแล้ว นอน มันก็มาถึงวันที่10แล้ว วันนี้ คือวันสุดท้ายแน่นอนนะครับผม เดโมมันคงไม่ไปไกลไปกว่านี้แล้วล่ะ มันคงไม่เล่นผมตอนเช้าหรอกมั้งเนี่ย มีกระซิบข้างหูสักหน่อยไหมสงสัยมันวันหลังๆนี่ผมไม่เห็นได้กินแล้วอ่ะสงสัยผมไม่ได้ตัดต้นไม้นะครับ เทพรักษ์ไม่เล่นผมแล้ว มึงอีกแล้วอ่ะได้ มึงแดกเหี้ยอะไรเยอะแยะ ไปขายให้หมด ผมควรสร้างอะไรมาปิดผนึกตัวเองไหม แบบ เหลี่ยมนี้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย กูจะขังตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วมา จะสร้างเขาวงกตไม่ให้ผีมันเข้าง่ายๆนะครับ นี่ก็เดโมแล้วกูใช้ตังค์เป็นว่าเล่นเลยทีนี้ สรุปกูหลงเอง <laughs> ติดรั้วตายอย่างงี้ฮาเลยเดี๋ยวต้องตั้งเสาแล้ว จะมีรั้วเฉยๆตลกแล้ว มืดเกินผีมาเรากระโดดออกตรงนี้ได้ไหมโอ้โห กระโดดออกได้เลยดีกว่า <laughs> ชิบหายแล้ว เจอกูโจ๊กแน่ไอ้ที่ ถ้าผีมันกระโดดไม่ได้นะเสร็จผมแน่ ถ้ามันกระโดดได้ก็เรียบร้อย กูสร้างทำไมกัน เฮ้ย หมาแล้ว หมาเริ่มหอนแล้ว เคยเฮ้ยเฮ้ย วู้ วู้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย มา เจอแล้วนะครับเราเจอแล้วอสูรร้ายตัวนั้น กูถอดถุงฟังแป๊บ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นปีศาจสมใจอยากแล้วนะครับตอนนี้ผมกลับเลยได้ไหมผมปิดคลิปเลยได้ไหมตอนนี้ไม่อยากโดนหลอกอะแต่ว่าเกมปกติเกม demo นะมันจะบังคับให้ตายนะครับรอบสุดท้ายผมว่าผมตายหาแน่นอน บอกให้นอนนะครับไปเลยจังหวะนี้นะเล่นคาเตียงเลยมาจูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไปวันที่11เลย เชื่อนานจังวะเนี่ย คลิปกูจะกี่นาทีเนี่ยตอนนี้ผมไร้ซึ่งความกลัวนะครับเพราะผมรู้ว่าแล้วว่าเป็นปีศาจแพะนะครับ เดี๋ยวทีนี้มันออกมานี่นะผมจะวิ่งชนเลยนะเพราะผมต้องการจะตัดจบคลิปนี้แล้วอยากรู้ว่าโดนหลอกแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมันเริ่มมืดแล้วมันต้องออกมาแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ทำการหลบเลยทั้งนั้นนะครับผมจะกระโจนเข้าใส่เลย วิ่งไปทางไหนผมจะวิ่งเข้าทางนั้นเลย กูไม่กลัวแล้วกูต้องการจบคลิป ไฟล์คลิปกูจะใหญ่กว่าไฟล์เกมแล้วแม่งอี น่าจะหลายเท่าแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนผมอัดไปประมาณ30 จิกได้แล้วเนี่ย มาดิเหี้ยอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอา แล้วเมื่อไหร่กูจะตายเนี่ยเอา อะไรวะ คือเหี้ยอะไรเนี่ย คุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม We Harvest Shadow นะครับ สมก็เป็นเวอร์ชัน demo จริงๆนะครับ แม้กระทั่งผีกูยังมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีอะไรจะฝากนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ไปนะผมบ๊ายบาย